เอาละครับนี่คือยาง VeeMoto นะครับที่เป็นรุ่นที่พัฒนาใหม่นะครับที่เรารู้จักกันในชื่อของ Force AT นะครับผมได้ลองตัวนี้ไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่ามันมีลักษณะการใช้งานแบบไหนยังไงนะครับอันนี้สภาพที่เห็นนี่ก็ ผ่านการใช้งานมาประมาณ ผมว่าเกือบเกือบจะพันกิโลแล้วนะ นะครับขี่ทั้งซ้อม ด้วยความเร็วหนักๆนะครับแล้วก็ท่องเที่ยวนะคละๆกันไปนะครับก็เป็น ยางอีกตัวหนึ่งที่ ที่คุณสมบัติเด่นของเขานี่ แนะนำเลยล่ะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวมาว่ากันแต่วันนี้ผมมีภารกิจจากสภาพอากาศที่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนไปใช้ยางอีกรุ่นหนึ่งนะครับเพราะว่า เพิ่งจะมีฝนตกลงมาหนักมากนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพของตัว Force AT เนี่ยรองรับได้ระดับหนึ่งนะผมบอกว่าระดับหนึ่งเพราะว่ามันมีอีกรุ่นหนึ่งที่ผมอยากจะลองแล้วก็ หาข้อมูลจากมันนะครับนั่นก็คือเป็นตัวของ Bull Dozer นะครับเอาละเดี๋ยวมาเจอกันว่า Bulldozer มันมีความแตกต่างยังไงเดี๋ยวแกะห่อกันก่อนดีกว่านะ ครับและในมือผมตอนนี้นะครับก็คือ VeeMoto นะครับอีกรุ่นหนึ่งเป็นยางหน้าอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่จริงๆแล้วมาก่อนนะครับผลิตก่อนนะครับก็คือเป็นรุ่นของ วี ห้าร้อย ชื่อเต็มๆของเขาคือ Bulldozer เอส ที นะครับตัวนี้ฉลากเขาบอกไว้ แปดสิบทับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ยางหน้าแน่นอน Tube Type นะครับ ห้าสิบเอ็ด เอ็ม นะ Made in Thailand แล้วก็ มีมอกเรียบร้อยนะครับห่อฉลากสีแดงเหมือนกันนะครับสีแดงเหมือนกันต้องดูดีๆในเรื่องของชื่อเวลาที่เราไปเลือกซื้อนะครับถ้าเดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่าว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะ นี่คือ VeeMoto Bulldozer เอส ที นะครับเนี่ยลายดอกยางเขาจะ เห็นชัดเลยว่าดอกยางมันจะจะห่างแล้วก็แถวเนี่ยมันจะเป็นแถวเหมือนเส้นเส้นบั้ง มากกว่าของตัว Force AT นะครับแล้วดอกเขาค่อนข้างเล็กโคนกว้างปลายแคบนะครับซึ่งไอ้ลักษณะของโคนกว้างปลายแคบเนี่ยมันเป็นลักษณะของยางคล้ายๆยางหนามถ้าเป็นโคลนจัดๆเลยเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ดอกแหลมคล้ายๆหนามทุเรียนเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ก็ได้เชฟช่วงต้นมานะครับไม่โหดถึงขนาดแบบว่าไปใช้แบบนั้นแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของโคลนที่มีความแน่นอยู่ประมาณนึงเนี่ยหรือทรายที่ ชั่วครู่ชั่วยามเนี่ยผมว่ามันมันตอบโจทย์นะครับไปเจอพื้นแข็งก็ยังด้นได้นะฮะ อีกอันนึงที่ ผมเห็นแล้วผมสงสัยนะครับก็คือสังเกตไหมครับเนี่ยด้านใน ด้านในของยางเนี่ย นะครับของ VeeMoto ทุกเส้นเลยนะยางหน้ายางหลังก็ตามเนี่ยเขาจะมีเป็นกระดาษแข็งนะครับรองมาด้านในนะครับผมก็ถามไปมีคำถามไปว่า ทำไมมันถึงต้องมีนะครับซึ่งทาง VeeMoto เขาก็ตอบมาให้หายสงสัยว่าอันนี้มันเป็นการรักษาโครงโครงหมายถึงขอบ ขอบยางเนี่ย เวลาที่จะต้องขนส่งแล้วมันจำเป็นที่ต้องไปเบียดไปอัดไปบดไปกดไปทับกันอยู่ในตู้หรือในรถบรรทุกอะไรแล้วแต่เนี่ยตัวกระดาษที่เราเห็นเนี่ย มันจะพยุงขอบขอบลวดขอบยางเนี่ย ไม่ให้มันบดไม่ให้มันเบี้ยวไม่ให้มันเสียทรงอันนี้คือการรักษาคุณภาพระหว่างขนส่งที่ ผมก็เพิ่งเห็นนะว่าเออเพิ่งจะมีคนที่คิดดูแลคุณภาพของผลิตภัณฑ์ได้ขนาดนี้นะครับซึ่งอันนี้เป็นยางแบรนด์ไทย นะครับเขาใส่ใจมากๆเลยนะ มั่นใจว่ากว่าจะถึงปลายทางเนี่ยเราจะได้ยางที่มันยังคงคุณภาพที่ดีจากโรงงานว่างั้นอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราก็ต้องเลาะออกไปนะนี่คือ Bulldozer เอส ที ครับ อ่านี่ครับเรามาดูกันครับ ชัดๆเลยนะอันนี้คือ ตัว VeeMoto ที่เป็น Force AT นะตัวนี้จะพัฒนามาใหม่สำหรับเกือบจะทุกสภาพทางนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็น Bulldozer เอส ที นะครับตัวบนเนี่ยนะครับที่เราเห็นใหม่ๆอยู่ข้างบนเนี่ย จะเห็นว่า pattern ของของ ลายดอกยางเนี่ยมันจะต่างกันชัดเจนมากนะครับตัวที่เป็น Force AT เนี่ยตรงกลางเนี่ยมันจะห่างนะครับแต่ว่าข้างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะชิดนะครับมันจะชิดมันจะถี่ นะครับแต่ว่าของ Bulldozer เนี่ยเขาจะเขาจะห่างทั้งทั้งแนวตรงกลาง นะครับแล้วก็ระหว่างแถวด้วยนะครับมันก็จะมีช่องมีร่องที่ตัดทะลุออกไปถึงขอบยางนะครับ เนี่ยพวกนี้มันเป็นช่องสำหรับไว้สะบัดสลัดโคลนได้ง่ายๆนะครับความถี่ต่างกันประโยชน์ต่างกัน ประสิทธิภาพในการใช้งานในแต่ละภูมิประเทศก็ต่างกัน นะครับ ก่อนจะใส่ยางนะครับก็ต้องมาหาดูกันก่อนนะว่ามันมี direction ของยางหรือเปล่านะครับ ไม่พบมีลูกศรที่บอก direction ของยางนะครับ แต่ว่าจะพบลูกศรที่บอกข้างๆเนี่ย สามเหลี่ยมที่มันอยู่ข้างๆเนี่ยครับ นะครับ ถ้าในจุดตรงเนี้ยตรงหน้ายางเนี่ยเรามองมาตรงหน้ายางตรงๆปุ๊บเนี่ยมันจะเจอเข้ากับตัวนี้ นะ ซึ่งมันเป็นมันจะเป็นแถบมันจะเป็นแถบที่ไม่ได้มีทุกร่องนะสังเกตว่าข้างบนก็จะไม่มี นะครับข้างบนไม่มีแล้วก็ข้างล่างต่ำไปก็จะไม่มีแต่มันจะมีอยู่ร่องเดียวตรงสามเหลี่ยมนี่แหละตัวเนี้ยมันจะเป็นสะพานที่บอกว่า เวลาเราเช็คการสึกหรอของยางเนี่ยถ้ามันสึก เนื้อยางนะ มันสึกหรือดอกยางเนี่ยมันสึกลงมาจนถึงระดับเนี้ยระดับความหนาของไอ้แถบเนี้ย ก็คือหมดอายุแล้วยางอ่ะถึงเวลาต้องเปลี่ยนได้แล้วแต่ผมเชื่อยางสไตล์นี้นะไม่มีใครรอให้ถึงตรงนี้แล้วครับ จากลากันไปก่อนหน้านี้นานแล้วล่ะ <laughs> อ้าวโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าใส่แล้วมันเป็นยังไง เป็นยางที่แก้มเตี้ยนะ มันแปดสิบทับร้อยแต่แก้มต่ำค่อนข้างต่ำเลยแหละ ลงไหม เรียบร้อย โอเคนะครับ ถือว่าดีเลย นี่ขึ้นขอบเรียบร้อย ก็มันจะมีบ่านะ ตรงนี้ครับ งัดแล้วเนี่ยมันจะมีบ่าอยู่ตรงขอบนิดนึง คิดว่ามันจะถึงขอบล้อแต่ไม่ถึงนะจริงแล้วมันเป็นบ่า อืมก็เลยแก้มยางก็ไม่เตี้ยเท่าไหร่แล้วทางนั้นอะ เดี๋ยวไปดูว่าการใช้งานจริงมันจะเป็นอย่างไรกับ VeeMoto Bull Dozer ตัวนี้ครับ ฝนกำลังตกได้ที่เลยเดี๋ยวรู้เรื่อง